ดูดูลูกสาวร้องไห้ จากการฉีดยาวันแรกเซ็งเลยเนาะ ขาบวมเลยไหนดูสิ นี่แง่ เนาะ ทำไมไม่ร้องอะไรนี้ แพ้กล้องนะแพ้กล้องนะ พี่รีบไปไหนนะพี่รีบไปไหนนะไปกดตังค์ให้ปุ๊ปุ๊ซื้อรถอีกแล้ว เอ้ย ชักแงกๆเลยชักแงกๆเลยพี่รีบหนีมีแต่ไปเซเว่นไม่ดูน้องเลยดู อืมมันน่าจริงๆเลยมันน่าจริงเลย กูรีบไกวน้องไงเร็วไกวน้องไงเร็ว โอ้พี่ที่รักอืม
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
ชักแงกไงเร็ว
เต้นให้น้องดูเร็วจ้ามาจะจริงจ้ามาจะจริงจ้ามาจะ
ชัก จะจริง ชักแงกๆกันเลยรีบ
ไหนเอาชักแง่ๆให้ป้าดูก่อน
ชักแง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 กชักแงกแงกแงกเร็ว เต๋าอ่ะเต๋า ป้อ ป้าล่ะ ป้า ป้าหน่อยป้าหน่อย
เรียกป้าป้าก่อนเร็วๆ ไปน้องหน่อยไป นั่น
อย่าควายแรงน้องปวดหัว แง่แง่นะ